รสนิยมดีและมาตรฐานสูง คือกุญแจสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความงาม วันนี้ฉันจะแบ่งปันความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียกว่า ความมีรสนิยมดีและมาตรฐานสูง ซึ่งเป็นแนวคิดที่มีความลึกซึ้ง และสะท้อนถึงคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตเรา ความมีรสนิยมดีไม่ใช่แค่การเลือกสิ่งที่สวยงามหรือหรูหรา แต่เป็นการเลือกสิ่งที่มีคุณภาพ ความจริง และความงดงามในทุกมิติของชีวิต รสนิยมดีคือการรู้จักเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับจิตใจและชีวิตของเรา ไม่ใช่เพียงแค่การเลือกสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ แต่คือการใส่ใจในรายละเอียดของทุกการกระทำ การเลือกอย่างมีสติและรู้ลึกถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆที่เรามีในชีวิต การมองเห็นความงามในสิ่งที่ดูเหมือนธรรมดา และการให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มาตรฐานสูงนั้นไม่ได้หมายความถึงการยกระดับสิ่งภายนอกที่เราครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ชื่อเสียง หรือยศตำแหน่ง แต่มาตรฐานสูงคือการที่เราตั้งเป้าหมายชีวิตในแนวทางที่มีคุณธรรม ความซื่อสัตย์ และความยั่งยืนที่ไม่สามารถถูกมองข้ามได้ มาตรฐานสูงคือการพัฒนาจิตใจให้ละเอียดอ่อน ยกระดับการมองเห็นความงามในทุกสิ่ง และยึดมั่นในความดีงามที่มีคุณค่าในตัวเอง เราควรตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า อะไรที่ทำให้สิ่งหนึ่งมีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นๆ การมองหาความจริงในชีวิต การให้ความสำคัญกับคุณค่าที่ไม่อาจจับต้องได้ เช่น ความรัก ความเมตตา และความดีงาม คือสิ่งที่ยั่งยืนเหนือสิ่งภายนอก มาตรฐานสูงแท้จริงไม่ได้เป็นเรื่องของการแข่งขัน หรือการยกระดับตัวเองเพื่อให้เหนือกว่าผู้อื่น แต่เป็นการยกระดับจิตใจให้ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความอ่อนโยน การมีมาตรฐานสูงคือการมองชีวิตในมิติที่กว้างขวางและลึกซึ้ง ความสง่างามที่แท้จริงคือการมีชีวิตที่ไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอก แต่ยึดมั่นในคุณค่าภายในจิตใจของเราเอง ในชีวิตที่เต็มไปด้วยเสียงดังและความเร่งรีบ การมีรสนิยมดีและมาตรฐานสูง คือการเลือกที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีสติ คิดใคร่ครวญ และหลีกหนีจากการตัดสินโดยผิวเผิน สิ่งที่เราทำทุกวันต้องสะท้อนถึงคุณค่าและความงามที่ลึกซึ้งกว่าความสำเร็จภายนอก เพราะทุกการกระทำของเราคือการสร้างผลกระทบ ทั้งภายในตัวเราเองและต่อผู้อื่น การมีมาตรฐานสูง จึงไม่ใช่แค่การปรารถนาจะได้สิ่งที่ดีที่สุดในโลกภายนอก แต่คือการสร้างความงามภายในจิตใจ การเปิดใจให้กว้าง และการดำเนินชีวิตที่มีความหมาย เมื่อเรามีรสนิยมที่ดี และมาตรฐานที่สูง ชีวิตของเราจะสะท้อนออกมาในทุกการกระทำ และเราจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นในการแสวงหาความดี ความงาม และความจริงแท้ในโลกนี้ ขอบคุณค่ะ หวังว่าคุณจะมีความสุขกับการแบ่งปันของฉันในวันนี้